สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้พบกับคุณครูประจวบเข็มทองครับในการจัดเรียนการสอนออนไลน์ วิชาสุขศึกษาชั้นศึกษาปีที่ 5 สาระการเรียนที่ 4 การสร้างเสริมสุขภาพ สมรรถภาพ และการป้องกันโรค หน่วยการเรียนรู้ที่ 9 การปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติ เรื่องสุขบัญญัติแห่งชาติ 10 ประการ ความหมายของสุขบัญญัติแห่งชาติ สุขบัญญัติแห่งชาติคือข้อกำหนดที่เด็กและเยาวชน ตลอดจนประชาชนทั่วไปควรปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ จนเป็นนิสัย เพื่อให้มีสุขภาพดีทั้งร่างกาย จิตใจ สังคม ความสำคัญของการปฏิบัติตนตามสุขบัญญัติแห่งชาติ การปฏิบัติตนตามสุขบัญญัติแห่งชาติเป็นพื้นฐานในการสร้างเสริม และปลูกฝังพฤติกรรมสุขภาพที่ถูกต้อง เพื่อให้สุขภาพกาย จิตใจแข็งแรง มีสมรรถภาพในการเรียน มีภูมิต้านทานโรค ไม่เจ็บป่วยได้ง่าย และปฏิบัติตนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข การมีสุขภาพที่ดีได้นั้นจึงต้องใส่ใจ และปฏิบัติตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติ 10 ประการ ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับเราสองคน น้องรู้ครับ
หนูเตือนค่ะ
กับเรื่องสุขบัญญัติแห่งชาติ 10 ประการ
ข้อแรกคือ ดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาด การรักษาความสะอาดของร่างกาย เสื้อผ้า และของใช้ เป็นการดูแลสุขภาพเบื้องต้นที่สำคัญ เพื่อป้องกันสิ่งสกปรกและเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายนะคะ
ข้อที่ 2 รักษาฟันให้แข็งแรง และแปรงฟันทุกวันอย่างถูกต้อง ฟันมีหน้าที่บดเคี้ยวอาหาร การดูแลรักษาฟันจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะหากดูแลฟันไม่ดี ก็จะทำให้ฟันผุ และเกิดอาการเจ็บปวด ทานอาหารได้น้อย เกิดผลเสียต่อร่างกายตามมาได้ครับ
ข้อที่ 3 ล้างมือให้สะอาดก่อนกินอาหาร และหลังการขับถ่าย มือที่ไม่สะอาดอาจนำเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายได้ ดังนั้น ควรล้างมือให้สะอาดอย่างถูกวิธีก่อนกินอาหาร สัมผัสใบหน้า และหลังเข้าห้องน้ำ ไอจาม และสัมผัสสิ่งสกปรกนะคะ
ข้อที่ 4 กินอาหารสุก สะอาด ปราศจากอันตราย และหลีกเลี่ยงอาหารรสจัด สีฉูดฉาด การกินอาหารที่ปนเปื้อนอาจก่อให้เกิดโรคต่างๆ เราจึงควรกินอาหารสะอาดให้ครบ 5 หมู่ ไม่ทานหวาน มัน เค็มเกินไปด้วยนะครับ
ข้อที่ 5 งดบุหรี่ สุรา สารเสพติด การพนัน และการสัมสอนทางเพศ บุหรี่ สุรา สารเสพติด การพนัน และการสัมสอนทางเพศ เป็นอบายมุขที่ก่อให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพ ร่างกายและจิตใจ จึงควรลดละเลิกกันนะคะ
ข้อที่ 6 สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่น ครอบครัวที่อบอุ่นเป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับทุกชีวิต ทุกคนในครอบครัวควรให้ความสำคัญ เคารพกัน เมื่อมีปัญหาก็ปรึกษาหารือช่วยเหลือกันนะครับ
ข้อที่ 7 ป้องกันอุบัติภัยด้วยการไม่ประมาท อุบัติภัยทำให้เกิดการสูญเสียมากมาย เริ่มที่ตัวเราใช้ชีวิตอย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท เคารพกฎจราจรกันด้วยนะคะ
ข้อที่ 8 ออกกำลังกายสม่ำเสมอและตรวจสุขภาพประจำปี ออกกำลังกายทุกวันหรือเล่นกีฬาเป็นประจำเพื่อสุขภาพที่แข็งแรง และอย่าลืมไปตรวจสุขภาพประจำปีด้วยนะครับ
ข้อที่ 9 ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอ จิตใจที่ร่าเริงแจ่มใส ส่งผลให้ร่างกายมีสุขภาพดี เราควรมองโลกในแง่ดี รู้จักให้อภัย เมื่อมีความเครียดควรปรึกษาคนรอบข้างนะคะ
ข้อที่ 10 มีสำนึกต่อส่วนรวม ร่วมสร้างสรรค์สังคม เราอยู่ในสังคมเดียวกัน มีจิตอาสา ดังนั้นควรแบ่งปัน ช่วยเหลือกัน ช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อม เพื่อสร้างสังคมที่น่าอยู่ร่วมกันนะครับ ผลิตโดยกองสุขศึกษากรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุข
ครับหลังจากที่เรียนได้ดูวิดีโอ สุขศึกษา10ประการไปแล้วนะครับสรุปได้ดังนี้ครับ หลักสุขแห่งชาติ10ประการ 1. ดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาด 2. รักษาฟันให้แข็งแรงและแปรงฟันทุกวัน 3. ล้างมือให้สะอาด ก่อนรับประทานอาหารและหลังการขับถ่าย 4. รับประทานอาหารสุกสะอาด ปราศจากสารอันตรายและหลีกเลี่ยงอาหารรสจัดสีฉูดฉาด 5. งดบุหรี่ สุรา สารเสพติด การพนัน และการสัมสอนทางเพศ 6. สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่น 7. ป้องกันอุบัติภัยด้วยการไม่ประมาท 8. ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และตรวจสุขภาพประจำปี 9. ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอ และ 10. มีสำนึกต่อส่วนรวมร่วมสร้างสรรค์สังคม เอาละครับ การบ้านวันนี้มี 2 ข้อ ข้อ 1 ให้นักเรียนอ่านหนังสือเรื่องการปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติในหนังสือสุขศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 เพิ่มเติม ข้อ 2 ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดการปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติ ในหนังสือแบบฝึกหัดหน้า 166 ให้ถูกต้อง นักเรียนครับ นักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อเลขที่ให้เรียบร้อย เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งลงในไลน์กลุ่มห้องของตนเองนะครับ สวัสดีครับนักเรียนครับ